สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู มันพวงเพชรพันธุ์พวงเพชรอายุ 6 เดือนนะครับ ว่าจะ หัวขนาดไหนนะครับ มันพันธุ์นี้ผมว่า เอาไปทำมันนาได้นะครับ เป็นมันระยะสั้น นี่ครับ และข้อดีของเขาคือใบใหญ่ โตไวคุมหญ้าได้ดี นี่ผมฉีดปุ๋ยทางใบสูตร 15-15 นะครับ เสมอ 15 ปุ๋ยเกต ไป2รอบเนี่ยดูครับ นี่เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ มันพันธุ์พวงเพชร พอดีผมขุดหัวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู จะเลือกขุดที่โคนใหญ่ๆหน่อย เพื่อจะได้ดูว่าต้นสมบูรณ์หัวจะขนาดไหน นี่ครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ นี่คือมันพวงเพชร6 เดือน แล้วมองทางโน้นครับ อีกพันหนึ่งเห็นไหมหญ้ารก ทึบ หญ้าเยอะ เพราะว่า เขาจะโตช้ากว่า คุมหญ้าได้ช้ากว่า นี่ครับ ผมไม่ได้ดายหญ้าเลยนะครับ และไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย ดูข้างล่างครับ นี่ข้อดีของพันธุ์พวงเพชรนะครับ อ่ะมาดูหัวกันนะครับ นี่ครับ ผมพอดีผมขุดไปแล้วครับ มันก็ ใหญ่เกือบเท่าขวดน้ำปลาแล้วนะครับเนี่ย เท่าขวดน้ำปลาที่ปลดนะครับ นี่ครับดูความดกความใหญ่ นี่ แน่นปักนะครับ ข้างล่างอีกเยอะ พันธุ์นี้ดกครับดกโดยธรรมชาติ แล้วหัวมาไว ถ้าท่านใดมองหามันระยะสั้นหรือมันนาเนี่ย แนะนำเลยครับตัวนี้ แป้งก็หน้าฝนก็อยู่24 25นะครับ หน้าแล้งก็ได้28 29อยู่นะครับ แล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับดินของแต่ละพื้นที่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทัก เฟซมาเลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ กดตรงสามเหลี่ยม ผมจะตัดแบ่งออกเพราะว่ามัน ผมมองดูแล้วต้นมันเยอะนะครับ ผมเลยจะแบ่งออก ผมจะใส่ลังเบียร์นะครับลังเบียร์ละ450รวมส่งนะครับ นี่ครับ ต้นมีเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นรถผมไม่มีนะครับ ผมมีแค่3 งานเอง ผมก็เพิ่งลองปลูกได้ปีที่2อันนี้ผมจะแบ่งเพื่อนๆพี่ๆไปปลูกไปลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาเลยนะครับ หรือจะย้อนดูคลิปเก่าๆผมก็มีนะครับ ผมถ่ายไว้ดูมันพวงเพชร ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ